สนับสนุนโดยหอมเข้มข้นต้องซอสหอยนางรมสูตรเข้มข้นตราเด็กสมบูรณ์ เนื้อผัดดอกไม้ดองจบไปแล้วท่านผู้ชมครับอีกสูตรหนึ่งก็จะเป็นผัดหมี่สองกษัตริย์กับเนื้อปูถั่วงอกกันครับท่านผู้ชมครับเอาครกมาตำกระเทียมก่อน เป็นอันดับแรกครับผมมีกระเทียมกลีบเล็กทั้งเปลือกนี่แหละครับแล้วเราก็จะตำกระเทียมรอไว้ก่อนครับ ผมไม่ได้ตำกระเทียมให้ละเอียดนะครับผมเพียงบุบๆให้เขาแตก เพราะว่าแต่ต้องมั่นใจว่าเราบุบทุกเม็ดนะครับทุกกลีบครับเป็นแบบนี้ฉะนั้นเราจะทำให้กระเทียมเราเนี่ยแตกเป็นเม็ดๆอย่างนี้ครับแล้วเดี๋ยวเราค่อยผัดกับน้ำมันให้หอมจากนั้นเสร็จแล้วมาเตรียมกันหน่อยหนึ่งก็คือเราจะมีผักชีครับที่จะใส่กับเขาผมหั่นเป็นท่อนแบบอย่างนี้เลยผักชีเราล้างมาสะอาดแล้วมีต้นหอมด้วย แล้วผมก็จะหั่นท่อนใกล้เคียงกับ ผักชีของเราครับ เอาละครับได้แล้ว แล้วก็ผมเพิ่มสีสันหน่อยคือใส่พริกฉลับลงไปครับ พริกเรียบร้อยเห็ดหูหนู แช่น้ำนะครับหรือจะเป็นเห็ดหูหนูสดก็ได้ท่านผู้ชมถ้ามันเล็กอย่างเงี้ยผ่าครึ่งอย่างเดียว เห็ดหูหนูผมใช้หั่นครึ่งเอาครับ เราหั่นชิ้นประมาณที่จะเป็นชิ้นพอคำอย่างนี้ครับไม่ต้องซอยจนเป็นเส้นเล็กๆเดี๋ยวเราเคี้ยวแล้วไม่เจอก็นั้นชิ้นขนาดนี้ครับ พวกที่เป็นชิ้นขนาดนี้อยู่แล้วก็ไม่ต้องหั่นนะครับ ใหญ่หน่อยก็หั่นเป็น3ได้หมดเรียบร้อย มาดูที่ดอกไม้จีนครับเราแช่น้ำจนนุ่มแล้วเดี๋ยวเราล้างเอาน้ำออกครับ ขยำขยำหน่อยครับให้น้ำเขากลิ่นเขาออกไปบ้างแล้วก็เดี๋ยวเราบีบให้แห้งหน่อยเพราะจะได้ รสชาติจะได้เข้าไปใน ดอกไม้จีนด้วยครับเวลาเราผัด นะครับ ทุกอย่างครบเราก็เอาน้ำมันครับน้ำมันสำหรับผัดนี่แหละครับใส่ลงไปในเตาที่เตรียมเอาไว้เปิดไฟใส่กระทะลงไปในนี้นะครับ ผมก็จะเปิดไฟกระเทียมเราอยู่ในครกแล้วท่านผู้ชมครับไม่ต้องรอน้ำมันอย่างที่เคยบอกตลอดเวลาครับ เพราะว่าใส่ลงไปแล้วเนี่ยมันจะได้ไม่กระเด็นมาโดนมือเราเห็นไหมครับน้ำมันพอเริ่มร้อนกระเทียมเราก็ค่อยๆซึมความร้อนจากน้ำมันจนทำให้กระเทียมหอมแล้วเราไม่อันตรายครับไม่กระเด็นไม่อะไรด้วยแล้วก็ต้องมั่นใจนะครับว่าเราตำหรือบุบในครกจนกระเทียมทุกกีบเนี่ยแตกเพราะถ้ากระเทียมไม่แตกเนี่ยเดี๋ยวพอโดนน้ำมันแล้วก็กระเด็นความร้อนมันจะคอยทำให้เนื้อกระเทียมข้างในขยายเปลือกยังห่ออยู่พอมันขยายปุ๊บมันก็ดีดตัวมันก็กระเด็น นะครับผมลดไฟลงเพื่อที่จะทำให้กระเทียมเราหอมมากขึ้นจนเขาเหลืองเนี่ยนะครับเพราะถ้าเร่งไฟแรงจนเกินไปเนี่ยตัวกระเทียมจะไหม้ซะก่อนข้างในก็จะเป็นสีขาวไม่ค่อยเหลืองเท่าไหร่นั้นลดไฟนิดนึง เสร็จแล้วผมเตรียมไข่ของผม2ฟองอยู่ที่นี่ เดี๋ยวเราจะใส่ไข่ลงไปใส่วุ้นเส้นกับเส้นหมี่ลงไปผัดพร้อมกับไข่ ให้เขาสุกหอมครับ แล้วก็ดอกไม้จีนด้วย ผักเอาไว้หลังสุดเลยนะครับ เนื้อปูไว้หลังสุด อย่างที่บอกทุกครั้งเวลาเราใช้เนื้อปูเนี่ยเราจะไปนึ่งอย่างน้อยนะครับ นึ่งให้น้ำเดือดเนี่ยอย่างน้อยต้องมี1นาที2นาทีนะครับ เพื่อฆ่าเชื้อให้เขาสุกอีกรอบหนึ่งท่านผู้ชมใส่ขิงใส่ต้นหอมลงไปข้างล่างก็จะดีครับ จะได้หอมขึ้นเอาละครับ กระเทียมเราเริ่มที่จะหอมทั้งหมดแล้วแล้วก็เหลืองแล้ว ก่อนที่จะใส่ไข่เนี่ยผมลดไฟลงเหมือนกันนะครับ เพราะว่าไม่อยากให้ เวลาใส่แล้วมันกระเด็นลงโดนมือเราความชื้นของไข่เห็นไหมครับ เรียบร้อยแล้วผมจะยีไข่ให้แตกหน่อยในระหว่างที่เรายีไข่เนี่ยไข่ไม่ต้องสุกท่านผู้ชมครับ เราใส่วุ้นเส้นที่เราตัดเอาไว้ ผมใส่วุ้นเส้นลงไป ช่วงที่ใส่เนี่ยท่านผู้ชมต้องไม่ให้ไข่เรา โดนความร้อนจนแข็งตัวนะครับเอาละเสร็จแล้วใส่นี่ครับ ดอกไม้จีนที่เราแช่น้ำไว้ จากนั้นเร่งไฟครับ เอาให้ไข่กับเส้นมีแล้วก็ วุ้นเส้นเราเนี่ยเข้ารวมกัน เขาอย่างเงี้ยครับรวมกัน ไม่ต้องรีบเร่งจนให้ไฟแรงนะครับ เพราะเดี๋ยวไข่เนี่ยเราไปสุกอีกรอบหนึ่งได้ แต่ว่าต้องการให้ความชื้นของไข่เนี่ยเกลี่ยให้ทั่วเส้นทั้งหมดก่อน แล้วความชื้นของไข่เนี่ยจะทำให้เส้นทั้งหมดเนี่ย สุกแล้วก็นุ่มครับ แล้วถ้ารีบเกินไปแล้วเดี๋ยว ความชื้นมันแห้งเร็วเกินเส้นก็จะแข็งไป พอเริ่มได้ยินเสียงเราก็ลดไฟนิดนึงครับ เพราะอยากให้ ตัวไข่กับเส้น ค่อยๆซึมน้ำสุกไปเรื่อยๆครับ ขั้นตอนนี้คือเราจะต้องทำให้ไข่ ถูกน้ำมัน นะครับเคล้ากับเส้นผัดให้หอมก่อน อย่าลืมนะครับว่าเราจะต้องให้ไข่ทั้งหมดที่เคล้าอยู่กับเส้นสุก โดยไม่ต้องรีบร้อนนะครับ ไม่ต้องใช้ไฟแรงมาก เอาละครับ เราดูว่าเส้นได้ยินเสียงเห็นไหมครับ ไฟพอดีเส้นโดนผัดแล้วก็หนีกระทะเหมือนกันท่านผู้ชมครับเนี่ยเพราะไข่เนี่ยก็อยู่เคลือบอยู่กับเส้น แล้วทำให้เส้นเราโดนความร้อนแล้วหอมครับเอาละไข่ตอนนี้สุกแล้ว ผมอยากได้กินน้ำปลานิดนึงท่านผู้ชมครับ ผมอยากจะได้ใส่น้ำปลาในกระทะในช่วงที่ร้อนๆแบบนี้ครับ เอาละ นิดหน่อยครับ เพื่อที่ทำให้ความหอมของน้ำปลาเนี่ยเข้าอยู่กับเส้นของเราครับ เสร็จแล้วผมก็จะใส่นี่เห็ดหูหนู ลงไปครับ ผักเขียวยังไม่ต้องรีบร้อน แต่ว่าตรงช่วงที่เขาแข็งๆเราก็ใส่ไปก่อนได้ เนื้อปูเราสุกแล้วอย่างที่บอกครับ เราก็จะ รอไว้ เสร็จแล้วผมมีพริกไทย ผมมีน้ำตาลทรายนิดหน่อยครับ แล้วก็ทีนี้เข้าถึงเนื้อปูแล้วครับ ตอนใส่เนื้อปูไปแล้วท่านผู้ชมต้อง ระวังนิดนึงว่าเวลาเขารวมกันแล้วเนื้อปูจะฉีกขาดหมด ต้องให้เบาๆหน่อยเอาละผมมีผักเขียวแล้วครับ จากนั้นเสร็จแล้วก็จะมีซีอิ๊วขาวหน่อยครับ ซีอิ๊วขาวเรียบร้อยเราก็เริ่มผัด แต่เดี๋ยวต้องชิมหน่อยว่าถ้าสมมติว่าเขายังขาดเผ็ดพริกไทยขาดหวานหน่อยอย่างเงี้ยเราก็เติมได้อีกนะครับผักเริ่มสลบทุกอย่างน่าจะลงตัวแล้วครับ ผมชิมหน่อย ได้ที่แล้ว นี่นะครับท่านผู้ชมครับเสร็จเรียบร้อย เราก็จะมีถั่วงอกของเราครับสุดท้ายที่จะใส่ลงไปเพราะถั่วงอกอยากจะได้แบบกรอบๆที่สุดครับเพราะว่าเส้นทุกอย่างเนี่ยร้อนหมด นะครับ ถั่วงอกน่าจะสุกถ้าใครชอบถั่วงอกที่สุกมากๆและจนนุ่มก็ให้ใส่ถั่วงอกผัดนานหน่อยนะครับแต่สำหรับผมชอบถั่วงอกที่เขากรุบๆหน่อยก็นี่แหละครับครึ่งสุกครึ่งดิบแบบนี้ก็ใช้ได้แล้วเรียบร้อยครับตักใส่จานกัน นี่เลย นี่แหละครับท่านผู้ชมครับเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผัดหมี่สองกษัตริย์กับเนื้อปูของเราครับเดี๋ยวมาชิมกันครับ ผมก็จะมีดอกไม้จีนมีเนื้อปูมีวุ้นเส้นมีถั่วงอกแล้วก็มีเส้นหมี่ด้วยครับ จะได้ความหอมจากไข่กับเส้นทั้งสองนะครับเป็นวุ้นเส้นกับเส้นหมี่ที่ผัดรวมกันกับไข่แล้วก็กระเทียมแล้วก็ดอกไม้จีนผัดตรงนั้นให้หอมก่อนเนี่ยท่านผู้ชมทำให้เส้นมีกลิ่นของไข่กลิ่นของกระเทียมนะครับแต่ท่านผู้ชมชอบกุ้งก็ไม่มีปัญหาใส่กุ้งแทนปูได้นะครับแต่กุ้งเนี่ยอาจจะรวนข้างนอกซะหน่อยให้เขาสุกก่อนไม่ให้เขามีความชื้นมากเพราะเดี๋ยวเวลาผัดแบบนี้มีน้ำเฉอะแฉะแล้วมันจะไม่อร่อยแล้วจากนั้นเสร็จแล้วท่านผู้ชมเนี่ยเวลาเราใส่เนื้อปูใส่กุ้งอะไรจบเรียบร้อยเสร็จแล้วเนี่ยอย่างที่เห็นนะครับเราก็ปรุงรสแต่ถั่วงอกหลังสุดเลยนั้นเวลาเราใส่วุ้นเส้นกับใส่เส้นหมี่ลงไปเนี่ยเราจะได้2สัมผัสแบบกรอบๆและแบบนุ่มๆนะครับแต่ท่านผู้ชมอัตราส่วนเนี่ยเท่ากันหรืออะไรมากกว่าอะไรก็ทั้งสองอย่างเนี่ยจัดหรือปรับแต่งได้ตามใจชอบเลยท่านผู้ชมครับข้อสำคัญครับผมใส่น้ำปลาตอนกระทะที่ยังไม่ชื้นเนี่ยแห้งๆหมาดๆเนี่ยใส่น้ำปลาลงไปแล้วเขารวมกันเนี่ยมันจะทำให้ส่วนผสมทั้งหมดหอมทีเดียวถ้าท่านผู้ชมต้องการเผ็ดตำพริกครับใส่ไปพร้อมตอนที่เรามีกระเทียมด้วยก็จะอมเผ็ดเล็กๆครับท่านผู้ชมครับเอาละครับนี่แหละครับเป็นเทคนิคที่ทำให้ท่านผู้ชมเนี่ยเรียกว่าผัดสองสหายกับเนื้อปูได้อย่างอร่อยทีเดียวอย่าลืมทำนะครับเย็นนี้ท่านผู้ชมครับเอาละครับเรามีเมนูเด็ดๆดีๆแบบนี้ซึ่งเป็นเมนูไทยนะครับแล้วก็มีเทคนิคต่างๆนำมาฝากท่านผู้ชมทุกวันเสาร์แบบนี้แหละครับ 9:20 เป็นต้นไปทางช่อง 5 วันนี้ท่านผู้ชมครับลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วเดี๋ยวเราพบกันวันเสาร์หน้าทางช่อง 5 ยอดเชฟไทยวันนี้ลานะครับสวัสดีครับ